ขอบคุณมากครับ
บ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มา เอฟ วันนี้
โอ้
ไปเดี๋ยวเราไลฟ์ต่อให้เฮ้ย
อุ้ยขึ้นแฟน
เฮ้ย เอาดีเก้าปะเนี่ยเก้าปะเฮ้ยเอาดี เฮ้ยเฮ้ย
ชอบชอบ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเอาดี
โอ้
เฮ้ยกูตกใจแล้วเนี่ยทำไมมันขึ้นเร็วแท้
โอ้ โอ้ทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณจริง
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแปดสองเลยนะ
ๆเออ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ โอ้ทุกคนขอบคุณมากจริง
เฮ้ยแทนเกินไปปะ
ๆโอ้เออ ถึงแล้วครับทุกคนถึงบ้านแล้ว
เฮ้ย
ชื่นใจ
มันไม่มันจะถึงไหมอ่ะเอาให้ถึงแสนเลยเฮ้ยอยากอยู่นะแต่มันจะถึงไหมเนี่ย
เออ เออ
โห โหดจัด
เออ สุดยอดมากครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยเสียงแหบเลย
เออ
เฮ้ยมันแบบแล้วมันมาแบบ
ใช่แบบ
หนึ่งพันอ่ะมาหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันอย่างเงี้ย โหดมาก
มากครับทุกคน
ดีใจด้วยค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถึงห้าหมื่นไปไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ห้าทุ่มห้า
ห้า
ห้าทุ่มห้า
ทุ่ม
ทุ่มห้าทุ่ม
ทุ่ม
เอาให้ถึงห้าทุ่มไปทุกคนโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่มีอย่างจะว่า
เออ
เดี๋ยวจะไปเอาลงอีกแอปหนึ่ง
อ่า
แคปชั่นมาแน่แคปชั่น โอ้ภูมิใจมากอ่ะ
ภูมิใจจริงๆครับผมเลย
ติดลงแล้วตอนแรก ใช่ตอนแรกจะไลฟ์ถึงสามทุ่มอ่ะแล้วมันได้ขนาดนี้อ่ะ
เออใช่ คือแบบ
เฮ้ยมึงมันเยอะเลยนะ
เยอะจริงๆหายเหนื่อยอ่ะเมื่อกี้หายเหนื่อยเลยขอบคุณมากนะครับ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ มีทุกคนอ่ะคอย support ขนาดนี้แหละถึงได้เยอะขนาดนี้จริงๆนะ
ใช่
โหเลยได้ขนาดนี้สุดยอดจริง
ใช่ทุกคนขอบคุณมากนะ
เฮ้ยมันเยอะมากเลยนะ มันเยอะมากอ่ะ
เยอะมากจริง
เฮ้ยมันมันเยอะมากอ่ะ เฮ้ยมันเยอะมาก มันเยอะมากนี่แหละทุกคนการหาเงินได้ด้วยตัวเองมันแบบภูมิใจสุดๆเลยเว้ย มันภูมิใจอ่ะแบบ
ใช่
จริงนะ เราเห็นพี่ลี่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเออไม่เคยแบบที่จะอิจฉาอะไรอย่างนี้เลยนะเราแบบเห็นแกแบบทำได้แบบเนี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจของเรามากๆอ่ะ จริงๆถ้าเราเห็นคนเก่งอ่ะเราควรเอามาเป็นแรงบันดาลใจอ่ะอู้เราโคตรจะแบบโคตรจะภูมิใจเลยนะ
ใช่ อ่า
แล้วแบบพี่ปรี่อ่ะก็น่าจะดีใจด้วยแหละว่าเออแกเป็นตัวอย่างที่ดีของเราได้อะไรเงี้ย
อ่า
จริงนะ
ใช่
ซึ่งครอบครัวครอบครัวข้าต้องพูดตรงๆเลยไม่มีใครทำแบบนี้เลยนะ
อ่า
ไม่มีใครทำธุรกิจออนลงออนไลน์ขายของอะไรอย่างนี้ไม่มีเลย กูเลือกที่จะเดินมาทางนี้อ่ะ
อ่า
ทางที่แบบที่บ้านทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะเออกูรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากอ่ะเฮ้ย
เจ๋งพวก เจ๋งมาก
นั่นแหละ ปกติที่บ้านก็จะขายของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นน้ำปงน้ำปั่นก่อนมาที่บ้านข้าวอะไรเงี้ยซึ่งแบบเราไม่ใช่ทางนั้นเลยอ่ะเราแบบมามากๆภูมิใจมากอุ้ยมีคนกดอีกแล้ว โห
ครับทุกคน
แพนแม่งโคตรสุดอ่ะ
จริง สุดๆเลยหายเหนื่อยเลย
เอฟ ซี น่ารักทุกคนใช่ครับช่วยกันเต็มที่จริงๆแบบมีเอฟ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ซี support กันแบบขนาดนี้อ่ะแม่จริงๆนะ ต้องรีบส่งสินค้าด้วยนะคะได้เลยครับ
ครับผม
อุ้ยภูมิใจว่ะ ภูมิใจมากเลยอ่ะ
สุด
ภูมิใจมากจริงๆ โหดมาก
เป็นผู้รับใช้
โอ้โหครั้งแรกในชีวิตจริงๆอ่ะ
สุดเลย
เดี๋ยวส่งให้พ่อให้แม่ดูก่อน
อึ๊บ
แกคงภูมิใจแหละเราแบบเอาตัวรอดได้แล้วอ่ะ
ใช่